วัลให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลในวันนี้ครับ แต่ว่าในลำดับแรกครับจะเป็นการมอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้แทนสถานเอกอัครราชทูตประจำประเทศไทยครับ ซึ่งในปีนี้ก็มีจำนวน ยี่สิบสอง ประเทศนะครับที่ส่งเข้าร่วมในกิจกรรมการส่งเสริมภาษาไทย แต่ว่าวันนี้มี สิบแปด ประเทศด้วยกันนะครับที่ส่งตัวแทนเข้ามานะครับ Next, I would like to invite the Permanent Secretary for Culture and to present certificate to representative from the embassy which participate the activity to promote Thai language. This year, there are the twenty-two embassy who join the activity, but eighteen representative from embassy who will present to the stage. ในลำดับแรกนะครับ สถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐชิลีประจำประเทศไทยครับ Embassy of the Republic of Chile. ลำดับที่สองนะครับ สถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยครับ The Embassy of the People Republic of China. ต่อไปนะครับ สถานเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรเดนมาร์กประจำประเทศไทย The Royal Danish Embassy. ต่อไปนะครับ สถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐกัวเตมาลาประจำประเทศไทย The Embassy of the Republic of Guatemala. ต่อไปนะครับ สถานเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทย The Embassy of Israel. สถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย The Embassy of Japan. สถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐคาซัคสถานประจำประเทศไทย The Embassy of the Republic of Kazakhstan. สถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเกาหลีประจำประเทศไทย The Embassy of the Republic of Korea. สถานเอกอัครราชทูตมาเลเซียประจำประเทศไทย The Embassy of Malaysia. สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐเม็กซิโกประจำประเทศไทย The Embassy of the United States Mexican States. สถานเอกอัครราชทูตสหพันธ์สาธารณรัฐไนจีเรียประจำประเทศไทย The Embassy of the Federal Republic of Nigeria. สถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ประจำประเทศไทย The Embassy of the Republic of Philippines.
สถานเอกอัครราชทูตสมาพันธรัฐสวิสประจำประเทศไทย The Embassy of Switzerland สถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตประจำประเทศไทย The Embassy of Democratic Republic of Timor-Leste สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย The Embassy of the United States of America สถานเอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทย The Embassy of Australia สถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอินโดนีเซียประจำประเทศไทย The Embassy of Republic of Indonesia และสถานเอกอัครราชทูตแคนาดาประจำประเทศไทย The Embassy of Canada นี่เป็นตัวแทนจาก สิบแปด สถานเอกอัครราชทูตนะครับ จริงๆแล้วมี ยี่สิบสอง แห่งด้วย